ครับ ก็ มาคำๆเนาะครับเนาะ ตามคนเพิ่นมาครับ ตามคนที่งานมาแต่ว่าเพิ่นได้ว่างนั่งอยู่กับบ่น่าเกลียดครับ หลายคนหลายท่านนำกันเนาะครับเนาะ
เสียงฟ้าห้องบ่
นั่งเพิ่นฟ้าห้องขึ้นมาแล้วเด้ คุณน่ะโอ้
โอ้โห
ครับคุณ มา มาแล้วครับบัดนี้ เออจวดจวดรถ อืมโอ้ยคักคักคักครับก็คำพ่อสมควรเนาะครับบัดนี้เนาะ มาตึกแหทาง หวานแหลำห้วยทางห้วยสารเหนือผู้นี้แห้งคักคุณครับคุณ ปลาขาวปลากดปลาสะแยงปลาคอก็มีครับคุณ โอ้หมานอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อิสานเลาะทุ่ง อา้ยเชียงทิศมาอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาพี่น้องมาตอนค่ำๆครับมื้อนี้ประมาณอยู่ สามโมงแลงเลยครับนี่ เพิ่งแล้วจากธุระเนาะครับเนาะ ก็แดดอากาศร้อนๆนะครับมื้อนี้กำลังที่ปักด่างครับผม มือกล้องกำลังเฮ็ดด่างด้วยครับ ก็ มาค่ำๆเนาะครับเนาะ ตามคนเพิ่นมาครับ ตามคนที่งานมาแต่ว่าเพิ่นได้บ้างหนึ่งแล้ว ก็จะเอาบ้างสองครับมื้อนี้ ก็ หาอยากให้กินตามลำห้วยเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ตามคนเพิ่นมาครับนี่เพิ่นมาก่อนเพิ่น <laughs> ได้หลายเติบแล้วครับเพิ่น ผู้เพิ่นมาก่อนนะครับเนาะนำคนเพิ่นมาไอ้ผู้ชายขายน้ำครับ เออ ตามคนทีมงานมานะครับเนาะเอาพี่น้อง ขอเวลากัด ด่างจักหน่อยก่อนครับ ทางที่ตามเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นตา เอ่อ นำท่านเพิ่นบ่ครับ <laughs> เออเอาละพี่น้องครับผมมื้อนี้มาทางห้วยสาเหนือเนาะครับเนาะเอาติดตามเบิ่งครับ กัดด่างจะเข้าครับผมพี่น้องครับฮือแล้วแล้วครับผม อ่านี่แล้วก็ สิมีเมื่อยเนี่ยนะครับเสาแหบๆอยู่ เอาพี่น้อง ซ่อมเบิ่งครับที่ มีป่าพอได้แล้วแรงบ่มื้อนี้มาค่ำๆมาตามคนทีมงานเพิ่นครับผู้เพิ่นมาก่อนก็มีแล้วเพิ่นก็สิแล้วแรงแล้วเนาะครับเนาะนี่ เขาเจ้านั่งอยู่กับบ่น่าเกลียดครับ หลายคนหลายท่านนำกันเนาะครับเนาะ
เสียงฟ้าห้องบ่
นั่งเพิ่นฟ้าห้องขึ้นมาแล้วเด้ คุณน่ะเสียงฟ้าเด้น่ะ เอาลุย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  เอาดูจักจัดดู
เอาหวานหรือบัดนี้
หวานหวานหวาน อยู่ไปหวานน้ำได้หกโมงแรงคุณบ่
แล้วว่ามันเศร้าว่ามันเศร้า
จาดเอาบ่นี่หวานแหลงหนีของยาเพิ่นว่าจอบบ่อนเอาไปพ่อไป ปะ
กำลังปวดกำลังปวด
ปลาหยังล่ะ
มันใช่เป็นปลาดุกวะ
โอ้ปลาดุกครับโอ้ยเพิ่น เพิ่นเคยมาปลาดุกนะครับเนาะ
เนี่ย
เพิ่นครับปลาดุกอีกครับโอ้โหครับคุณ มัน มันแล้วครับบัดนี้ เออ เอาเอาทำงานเด้อครับเด้อมารุ่นเพิ่นเฮาต้องทำงานเด้อ เร่งเอาเร่งเอา อืม
ได้บ่เป็นหยัง
เอาติดตามเด้อพี่น้องลุยหาปลาจักน้อยก่อนนะครับผม วานน้ำฟังแหน่วานเปื้อฟังไปหั่นนะปลาขาวบ่ ท่านใดๆอยู่เด้มันมีอยู่เด้ เออจวดจวดรวด อืมโอ้ยคักคักคัก เออจังซั่นละ งุมงุมงุม อืมนี่ก็ผู้ว่านดูแม่นอยู่ครับผู้ยืนแทงแซะบ่ได้เพิ่นว่า ตีนแซะขาดแห้ง <laughs> ตีนแซะขาดแห้งเลยบ่ได้ นะครับพี่น้องโอ้ยลุยมากกับคำเติบเนาะครับเนาะ คำเติบแล้วครับ ผู้หมานผู้บอล่ะครับนี่นะครับหาอยากหากินแบบวิถีชีวิตอิสานบ้านเฮา อิสานบ้านหน้านะครับอิสานเลาะท่งของอา้ยเชียงทิศ เลาะอย่างเดียวครับนี่ พอถ้าเป็นเวลาว่างเนาะครับเนาะว่างแน่นิดหน่อยกับ มาครับ มื้อนี้มาวัง ค่ำๆนะครับบ่าย สามโมงแล้วออกมาหาทีมงานเนาะครับเนาะ เพิ่นได้ออกมาก่อน อันพี่น้องก็สิหาลุยไปอีกเรื่อยๆเลยครับจนพุ่นนะครับไปหาตะเวนตกดินนี่คิดว่าเหลียวเบิ่ง <laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าติดตามไปเบิ่งครับก็ บ่ทันได้มันปานใดเนาะครับเนาะแบบ พอก็ได้ปลาดุกปลาคอพุ่นละตัวสองตัวครับผม อันนี้นะครับติดตามไปเรื่อยครับผมพุ่นแต่ว่ากกัดบางกวางนะครับพุ่นพูนครับพุ่น เดี๋ยวไปไกลพุ่นนะครับพุ่น พุ่น พ่อใหญ่จอยอยู่หน้าด่างพุ่นครับพุ่น ไก่เติบครับกัดบางกวางครับ นะครับกัดบางกวาง อันนะพี่น้องหาเบิ่งครับครับพอได้ไปใส่แรงเนาะครับเนาะ ครับก็คำพ่อสมควรเนาะครับบัดนี้เนาะ มาตึกแหทาง วานแหลำห้วยทางห้วยสารเหนือครับเนาะพุ่น ฮือด่างก่อนครับบัดนี้ ฮือด่างเมื่อบ้านเนาะครับเนาะ ฮือด่างเมื่อบ้าน สิแหละครับคนอิสานบ้านนอกคอกหน้าเฮาเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปทำการทำงานกะ หากินตามลำห้วยไปครับ หาปูหาปลาไป เออกินตามลำห้วยพุ่นนะครับทางหนึ่งฮือด่างอยู่ครับพุ่น ไกลๆพุ่นนะครับ คำพ่อสมควรแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้พออยากพอกินแน่อยู่ครับ มารุ่นเพิ่น ตะวันผู้เพิ่นมาก่อนก็แหงหมานไปตื้มไปอีกครับโอ้ยนำบ่ทันเพิ่นเลยครับพุ่น พูด ได้หลายอยู่ครับ เพิ่นก็สิบ่ปั่นให้อยู่บ่เนาะครับเนาะ <laughs> นะครับเบิ่งสรุปผลแต่ละคนเนาะครับเนาะ เป็นจังไดครับ ก็มีอยู่ เออ สองสองสองท่านนะครับที่ส่งไข่แนนนะครับพุ่น ผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นบ่ตึกฮอดแหเลยครับ คุณครับโอ้ยผู้นี้แห้งคักคุณครับพุ่น ปลาขาวปลากดปลาสะแยงปลาคอก็มีครับพุ่น โอ้หมานดูครับหมานดู พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ตามวิถีชีวิตอิสานนี่แหละครับหากินไป นี่ครับ มือด่างนะครับอันนี้ ทีมงานก็จมให้แล้วครับ ยามสิฮือดังบายตั้งแต่กล้องมาสั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาจังไหนเนาะพี่น้องเนาะมักเอออยากได้แนวของฝากของตอนพี่น้องนี่แหละครับผม ส้มคลิปดีๆม่วนๆหาอยากหากินแบบวิถีชีวิตสารอิสานเลาะท่งของอา้ยเชียงทิศเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ คือสิ ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเอาคลิปหน้าจังพอกันไหมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ